มันจะขายก่อนสบายดีทุกคนสบายดี FC ที่นาห้างยินดีตอนรับเข้าสู่ซอกซองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนอ่ะทุกคนเปิดซองมาประเห็นเป็นน้องนางเนาะพี่เอ้ยต้าอีพีเลยทุกคนเลยเนาะ
นั่งกระดาษนี่กินข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมกินข้าวทุกคน
หัวยังหยองยังหยังอ่ะ
บ่ได้ว่าหัวยังงองเลยตั้งยองอีหลีนะท่านี้เป็นย้อนอันใส่หน้ากากนะคะนะ มันเลยแบบว่าอันนั้นเนาะก็ตัวคุณ มันไผก็ย่ำไปเลยทุกคนเอ้ยมีตู้เลยยังบ่ได้ย่ำ
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวแล้วทุกคน ข้าวนะทุกคนเนาะ
อ่า EP นี้จะเป็น EP สองทุกคน
แจกปะวะ
เป็นน้ำข้นเหลือ
อืม
ทุกคนน้องนางปาดหมองมูแดงอยู่แล้ว
เป็นคนเรือเป็นน้ำคนเรือ
ทุกคนเลย ก็สงสัยสดคือคนเลยแดงองต้องอยู่ทุกคน
ตะละบอกหวานของทุกคนนี่แหละ
ป่า เบิกก็เดินทางในอ้าวทางในมันคือเป็นนั่นขาวๆทางในอย่างนี้ซะน้องนาง
อ่ามันคือเป็นจางจาง ไม่จริงคุณหลอกดาว
น้องนางก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นจากทุกคนกินอย่างเดียวเลยนะทางนี้
สายกิน ก็กินไปเลยสิคะ
อ้าว น้องนาง
บ้านนี้เฮ็ดแต่ก็เฮาบ่มีอะนะเฮาก็เฮ็ดอันนี้เอา
เฮาบ่มีอุปกรณ์เนาะอิงตามแบบความสะดวกเฮาหั้นนะ
ทำอะไร อะไร
เฮ็ดยานทางนะผม
กินน้องนางเป็นบ้าติ เสียสินติ
ทางพุ จะเฮ็ดจะบ่ฮู้เลยทุกคนเนาะ
เอาเด้อนี่ให้แบบนี้กินง่ายอะ
ป้างามคือคนเลยปาดกันเลย
ยองเจหวานบริจาค
หวาน
หวานมีคนข้างในมันหั้นนะแบบว่ามันเป็นอันขาวๆแต่ก็หวานเนาะ
อืม
มาเด้อทุกคนกินบักม่วง
หวาน
โอ้แดงครับเว้ย
มาเด้อทุกคนเด้อกินมังโม่เด้อทุกคนเด้อขั้นตอนทำอิฐอันนี้ก็เบิดเครื่องถุงแล้วบ่ได้ว่าขั้นตอนทำอิฐละขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองเราจังว่ากันใหม่
เป็นตาเลือกเป็น
เอาทุกคนกินมังโม่ก่อนแล้วจังว่ากันใหม่เด้อต่อต่อไปหั้นนะ
ก็แบบไหน
มา
อ่ะทุกคนตอนนี้น้องตูนกำลังฝา
มาทุกคน ซองๆเดี๋ยวข้าเลยเอาไปก็ได้ไปด้วยเลยเอาทุกนี้ซะ
EP นี้ก็ให้สองสองไอ้น้องสาวลาวปิ้งให้กินอีกแล้วเนาะตัวก่อนก็ให้ทีมงานของสิงไงฮะ
เนาะ
ปิ้งให้กิน
แม่นบ่ แม่นบ่
ส่วนน้องนางก็ถ้ากินอย่างเดียว
เนาะ
อ่ะก็ได้หลายอยู่ในเนาะ
น้อง ได้ละ
หลายแหละ
เมื่อกี้นะคะอ่ะทุกคนมาเบิ่งตอนปิ้งกันเลยเนาะให้ส่งให้น้องเพิ่นถ่ายเบื้องหน้าและเบื้องหลังใครอยากเบิ่งมาเบิ่งข้างหน้ากันเลย
เบิ่งมาเบิ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ได้
หน้าเบื้องหลัง
อ่าคนตอนนี้น้องตู่เพิ่นก็อัน
ว่าว่า
ล้างป่าที่สิ่งอันเฮฮาได้เนาะทุกคนเนาะนี่ก็ได้หลายเลยทุกคน
อ้าป่านี่ยังเต้นอยู่เลยปุ๊
นี่ปลากดเนี่ยทุกคน
ยังสดๆเลย
อ่าแม่ ได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยเนาะทุกคนเนาะเอา
นี่จะป่าสะเงง
อ่าแม่นแล้วก็ได้ทั้งกีเนาะอันนี้ปลาสะแงงเนาะทุกคนเนาะ
กำลัง
อ่า
ก็ตาย
เอาวันนี้อันเฮาไปเจอกันตอนปิ้งเลยนะทุกคน มาเลยบาทเนี่ยทุกคนวันนี้ก็ตอนเฮาปิ้งเนาะทุกคนเนาะนี่
เอาทีก่อนเอาทีลง
น้องตู้เพิ่นก็ปิ้งกีก่อน
เอาจิ้มลงมันนี่ได้เนาะมันจังแบบสบายสบายฮะนะ มันไผ่สะดวกมันแดกเอาแนวนั้นเลย เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีอันนั้น
มีไหมปิ้งเนาะ
อ้าวอันนี้กี้อ่ะ มีสองแบบ
ปีปีกันเลยทุกคนแบบ
กีหอยแครง
กี้หยังกี้หยัง
กีกีหอยแครง
กี้หอยแครง
เดาเอา
อันนี้ก็กี้หอยแครง
เกียนรุ่นเดียวละมั้ง
อุตว่าตอนนี้หน้าร้อนๆเลย
อันนี้ปิ้งเอาบ่
อันนี้หากบริเวณปิงจี้
จี้เอาบ่
จีเอาเลยทุกคน
มันสิสุกอยู่บ่ล่ะ
ชุกมันก็ทิ่มลงมาเลยป่าอะไรจะมาปีงอันนี้นะ
แบบมันนอก แบบมันนอกมันนอกทุกคน
เอฟเฟกต์ก็เข้าหน้าตอนนี้
ถุงป่าก็ไม่ได้ปะไอ้คนนะถุงเอฟเอสเข้าหน้าก็ไม่ได้ค่อยปะพอแนวกินเฮา
เนาะ
ปิ้งเด้มันใหญ่
ทุกคนสิงเฮฮาหนนะเวิงไม่ปิงเนาะหรือว่าเน้นไม่ปิงบ่หรือว่าแนวใดสิงเฮฮา
ฮะ มันสิได้สิบ่เอามันล่นนี่นี่นี่ก็ยังล่นอยู่
เออ เจ้าเอาตัวใหญ่มันเข้าอันนั้นเด้เจ้าเอาเข้าตัวใหญ่มันเข้าป่ายมันก็ล่นละสิง
เออ
เจ้าต้องเอาตัวน้อยมันเข้า
เข้ากก
อันนี้มันเราเข้าอันนั้น
โอ้โธ่
โอ้โหทุกคน
ควันเนาะ
ได้เริ่มบาด
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มานะทุกคนเนาะ
ได้หลายกว่ามื้อนั้นอีกเนาะมื้อนั้นสองคน
อืม เอาเข้าทุกคน
อันนี้ผู้เดียวยิ่งนี่
อันนี้ผู้ผู้เดียวนะก็ถือว่าได้หลายอยู่
เก่งเพิ่นเก่งทุกคนสิ่งที่ฮาเก่งอ้าวผู้ทางผู้จักเฮ็ดพี่สั่งผู้มีแต่คนให้บ่ได้ทุกคนเอ้ยผู้สอดเอาสอดกับไปเพิ่นสอดต่อไปนะทุกคนเนาะเฮาไปเบิ่งหอยกี้หอยกี้เฮาไหม้แล้วก็มันหาไหม้แล้วทุกคนแล้วก็เสียบเข้าแบบนี้ด้วยนะ สบายขนาดเลยไม่ไฟบอกให้อาปากเนาะ
อืม
อาก็ต้องเสียบแบบนี้
ห้า
อันนี้เขาเอิ้นหอยอย่างน้องนางหอยกี้อย่าง
ห้า
หอยกี้ห้วย
เอาแม่นบ่
จักเลยนางก็บ่ฮู้กัน มันก็คือสิคล้ายๆกันน่ะ มันบ่มีสายพันธุ์ดอกมั้งกี้นี้หรือว่ามีทุกคน FC ไผผู้ใดฮู้ว่ากี้มีจักสายพันธุ์กันนะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อนางก็อยากรู้คือกันว่ามีจักสายพันธุ์ หรือว่ามันมีแบบเดียวนี้บ่
มีสายพันธุ์เดียว
เออ
เขาเรียกว่า ปลาทุกคนดิสะคนเราแล้วแล้ว เจ้ามือกำลังเป่งคนว่า
คักโพด
มันสิบ่ไหม้บ่ของสิง
บ่ไหม้บ่ไหม้
บ่ไหม้เนาะ
นี่แหละ
นี่ทุกคน
ทำนี้เลยคือว่าสุดยอด
เอ
สุดกกสุดฝ่ายสุดยอด
่อตัวเบิดเท่านี้แหละทุกคนกู
โอ้ยมันก็บ่ตัวนั้นละความสุขหาสิได้ได้
แม่นความสุขตามธรรมชาติเนาะหาใส่บ่ได้แล้วแบบนี้ทุกคน เบื้องลุ่มกระปอตัวปัดห่วยห่วยห่วยอยู่
หาใส่บ่ได้เนาะนอกจากมันละ
นี่เนาะเด้จะเซฟขนาดเลยเนาะทุกคนพาทุกคน
อะตอนนี้เขาก็ได้ปิ้งไประยะหนึ่งแล้วมันก็หมุนแบบนี้เลยทุกคนคล้ายคือแบบ
หอยนะ
คล้ายคือปิ้งอ่าเขาจะเอิ้นอย่างว่าเผาอะนะคะหมูปิ้น
ลูกแกให้เบิ่งเลย อันรู้สึกว่ามันสินั่นเลย
อันนี้ปลาปิ้นไม่หมูปิ้น
ปลา
เอาสินั่งกินอยู่นี่เลยเนื่องจากว่า หนาวเนอะ
ทางนี้ก็เลย
มันหนาวเดี๋ยวนี้ได้บ่ได้กินบ่คะเนี่ยแบบนี้
ได้
ได้กินนะเพราะว่าให้อ้า
เพราะว่าต้องต้องได้ปิ้นเบิดมือได้แหละ
มันตกแล้วมันตกแล้ว
ยัน
บ่เอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ยัน ยันยันบ่ได้กินเลยทุกคนเอ้ยกูทางนี้เห็ดขนาด
ขนม
ขนมอย่างอันนี้
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นทุกคนป๊อปคอร์นเด้อทุกคนเด้อเฮ้ยวะ
เฮ้ยป๊อปคอร์น เอ้ยเฮ้ย
ป๊อปคอร์นน้องนางกำลังเอาปลาขึ้นเนาะทุกคนเนาะน้องนางเฮ็ดปลาเผาบ่หรือว่าแนวใดปลาปลาน้องนางอะเฮ็ดตุกเลยพู
เออเฮ็ดแบบนี้เอาเลยก็ได้เอ้า น้ำตก
อันตู้หันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเพราะว่าหอยตู้หันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปใส่เบอร์ละ
พี่
อยู่นอกไปใต้พุ่นเนาะทุกคนเนาะผู้ท่านนั่นก็กินขนาดเลย
เหมา
อืมอากก็กิน
เออคัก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 
อากะคีบเนาะน้องนางคีบซะ
เอานี่ได้แล้วนี่
โอ้ปลามันดียามนี่
เอ๊ะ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  มัน
อืม
ไม่ยังน้องนางเอะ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 อยู่
เออเออไม่ได้คิด เด้อเด้อ ไปโอ้ป่านี่แหละกินแบบนี้แหละแซ่บ ปลาให้มันปลาคักกันคนเป็นเป็นกำลังใจให้น้องนางด้วยเด้อเบิ่งเพิ่นปิ้งป่าผม
น้องนาง
สวยสันแน่
เอ้ยเอ้ยใต้รู้สึกว่า
เห็นเว้าไปนำจับเว้าไปนำเออ
อืมนั่งกินน้ำเลยเนาะ
โอเค
ไอ้แฟก อะ
เออ
ปลาปลาเผาวะปลาเผา เป็นปลาเผาพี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 
เอ๋ย
เอาเนาะทุกคนตอนนี้ตั้งใจเนาะปิ้งป่า
นี่ไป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 วะเขาเรียกว่าอะไรต้องเผาเลยอะทุกคน
ปิ้งป่ากำลังเหลืองแล้วเลยอยู่
ว่าจน มันรุดมันรุดออกจากไม้ไงทุกบอกว่านี่
ทุกแล้วทุกลายเป็นพญา มาพอดีกิน ยา เฮียหมดจันบาท
เป็นเว้าเลยน้องนาง
ปลาตัวอันแม่นเพียงอันนี้ ไม่ไม่ปิ้งบ่หรือว่าอะไร
คน โหนี่
ฮะ
ให้ดูไป
อ๋อ
ซุกเลยได้นี่ได
สุกแล้ว กินรส
เขาว่าว่าอัน
เข้าดีซะ
ป่านะมันป่าขาวแล้วมันซุกเนาะ
อืม
อืมมันอาจี้จะตามันแหละ
เออปิ้งกระตาม
เมื่อจี้ตาตากับหัวมัน
กำลังสิเว้า
นี่ทุกคนหอยนะใส่เกลือเขาดิเอาแบบเอาเอาเอามา
แก้วกับบ่มีเนาะ
บ่เอาเกลือโหยเลย
เอานะ
เพราะว่าอันหอยจี้ย่านี่มันมันมันนะทุกคนแล้วโหยเกลือใส่แบบนี้นะเนาะมันสีมันสีเป็นแบบ
อ๋อฮะ
เราได้จับกินนะทุกคนเพราะว่าทางเรามันมีขี้เถ้านะ
กินให้เบิ่งแน่
เอาจุกว่ากองทองไว้ทุกคนเนาะ
ถูกช็อตเลย
อืมเสียบ
มันบ่กี้
เป็นอะไร แซ่บเลยน้องนางเออมันมัน
เอาเกลือห้วยแล้วบ่มีแก้วแล้ว
สไตล์คือว่าโอกาโดนะ
หักแล้วไปพัก
คือว่าโอกาโดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะโวคาโดกับกินบ่คือกันเจ๊
ไหนได้มาชิมนะ
เอามันมันมันเลยจ้ะ
อะโวคาโดว่ะ
เอาอันปิ้งหอยจะคือสไตล์อะโวคาโดน้องตู่
เออ ว่าว่ามันคนละแนวเลยแต่ว่า
ลองไหมเนาะไอ้เลยจ้ะ
คือว่าเอาเกลือห้วยคืออะโวคาโด
เบิ่งอะโวคาโดนี่
อืมโอกาโด
มันบ่สุกจิบ่
เป็นอะไรคือบ่
สุกแล้วหัวจี้ก็มันอาปากออกมันสุกรู้เอาน้องนาง
คันตายแท้
ซีมเบิกว่าโอกาโดนี่เอาซีม
คันมันคันมันสุกหลายมันจะเหี่ยวบ่
เอ้ยใต้เอ้ยใต้กับซีม
โอ้
แล้วเฮาห้อยเกลือให้ก่อนใส่คนว่าโอกาโดว่าโอกาโดว่าจะ
มามันคือ
หอยนางรมเมืองลาว
มียับมีหินมี
ยามาแล้วมันก็แนวมาเลยเนาะ
น่ากินเลยเลย เพิ่นน่ะ
อืม
คือบอกอะโวคาโด
อืม
อะโวคาโดค่ะอะโวคาโด
เอากินปิ้งปลาห
เจ็บเลยป้ายกับกราบประชัดเสียงก็เสียงขี้หิน
อืม แม่เสือสิเดมาทางนี้ค่ะเดี๋ยวมาแล้วเลยน้องนางเลย
เข้าเลยรีบมาแล้ว
เออนี่ทุกคน อันปิ้งปิ้งนี่ให้ให้ให้น้องนางซีมก่อนปิ้งนี่นะเฮาซีมว่าถอดออกจากไม่เสียบบทุกคน เสียบมาอย่างนี้ แล้วก็ถอดออกอย่างนี้
สินค้าไม้เขาว่าแซบหลาย
บ่อืมทุกคนเมืองเนื้อป่าเด้อ
จะเค็มอย่างอย่างเนาะ บ้านหวานป่ายามนี้นะ
ป่าสดๆใหม่ๆเนาะแม่นมันใหม่ๆมันมันค่ะนะ
มันไหม้อีกเลย
อืม
เนี่ยเห็นปะ
อืมดุนนี้
เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
กัดเลยทุกคน
อันนี้ก็เป็นเป็นปรากฏ
ขอบคุณจุดงานกันหมดเลย
เอ๊ะ มันค่ะถึงหัวมันพอข้าวเสียมหลาย
หัวมันหัวมันมีข้าวเสียม
อืมข้าวเสียมหลาย
แล้วก็มี
อย่าวันนั้นวันนี้จะน้องนางขอเข้าแน่
มี กินคนเดียว อุตส่าห์บอกปากแล้ว
นี่ทุกคน ตามด้วยข้าวอืม อะไรอะไรเนี่ย
เด็กเด็กสามารถเลยมากินด้วยกันมาเรียกว่ากินกัน
มาเลยทุกคนเด้อ อ่ะเราทุกคนเนาะตอนนี้ ตู้แล้วก็น้องนางไปใต้เนี่ยทุกคนเนาะก็กินข้าวป่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฉพาะมือนี้เนาะก็จะได้ขอตัวไปก่อนนะทุกคนแต่ก่อนที่จะกลับไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนโอ้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องน้องนางเนี่ยนะทุกคนเด้อ
แทนที่น้องนางน้องนางฝากติดตามของไอ้น้องเขาแน่น้องนาง
โอ้เนาะแล้วก็
โอ้ย
แม่นเอาเบิดแล้วบ่เนี่ยเว้านี่
โดย
เอาเนาะ
ดอก
โดยแบบอันรู้สึกแบบคือคืออย่างวะ
อย่ามาจมขวัญเอาอย่างนี้
เนาะเอาซะ
โดย
เอาละทุกคนนะก็จะให้ขอตัวไปก่อนนะทุกคนเนาะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคนเด้
บายเจอกันที่หน้าทุกคน
อ
อย่าลืมเข้าไปฝาก